ถือปืนเล็กล้วน มีแตรเดี่ยว ประกอบไปด้วย ผู้บังคับกองทหารเกียรติยศ หนึ่งนาย พลแตรเดี่ยว หนึ่งนาย ทหารประจำกองทหารเกียรติยศจำนวนสิบนาย สนธิกำลังจาก กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบสาม ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีร้อยโทพงษ์พิพัฒน์ชื่นนิรันดร์ เป็นผู้บังคับกองทหารเกียรติยศ และจ่าสิบเอกสุนทร กลางประพันธ์ สังกัดมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพลแตรเดี่ยว
กองทหารเกียรติยศ แถว หยุด เรียบเอา กองทหารเกียรติยศไป มัน ตัดแถว นิ่ง
บัดนี้ เจ้าหน้าที่ ปฏิบัติงานพิธี กองอำนวยการพิธีการศพ ที่ได้รับพระราชทานที่สิบเอ็ดนครราชสีมา ได้อัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทาน ขึ้นประดิษฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตประกอบพิธีอันเป็นการน้อมสดุดี ประกาศเกียรติคุณ แสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม และแสดงความจงรักภักดี ตามลำดับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ กล่องเพลิงพระราชทาน ที่เจ้าหน้าที่อัญเชิญประดิษฐานไว้บนเมรุแล้วนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน สำหรับงานพระราชทานเพลิงศพ พลทหารปริญญาโมงสูงเนินเป็นกรณีพิเศษ นับเป็นสรรพสิริมงคลสูงสุดที่ผู้วายชนได้รับ ในโอกาสนี้กระผม ร้อยโทณพลแจ้งประโคน นายทหารชำนาญงาน กองพันทหารช่างที่สองร้อยสองกรมทหารช่างที่สอง ขออัญเชิญหมายรับสั่ง แสดงถึงการได้รับพระราชทานเพลิงศพ มาประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน หมายรับสั่งที่ เก้าสองห้า สำนักพระราชวัง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพ นายปริญญาโมงสูงเนินเป็นกรณีพิเศษณเมรุวัดทะเล อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่ กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ นายปริญญาโมงสูงเนินเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง การได้รับกล่องเพลิงพระราชทานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ พลทหารปริญญาโหม่งสูงเนินเป็นกรณีพิเศษ นับเป็นเกียรติสูงสุดของผู้วายชนอย่างหาที่สุดมิได้ เป็นเกียรติประวัติต่อวงตระกูล โอกาสนี้ สิบเอกเทวัน ชาววัน นักวิเคราะห์นโยบายและแผน ชำนาญการ องค์การบริหารส่วนตำบลโคราช ซึ่งเป็นครอบครัวของผู้วายชน เป็นตัวแทนโหม่งสูงเนิน อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายปริญญา โหม่งสูงเนิน ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้า ล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายปริญญาโหม่งสูงเนิน ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้ม ซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทาน เกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรบิดาและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคม แทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้า และวงตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวโหม่งสูงเนิน
มิขาดสาย เกียรติศักดิ์ประดับเชื้อจนชีพวาย เกียรติยศประดับไว้ วงตระกูล ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ สรีระสังขารอันเป็นอนิจจัง ที่ทอดร่างสงบนิ่ง อยู่บนจิตกาธาน ณเมรุวัดทะเลแห่งนี้ เป็นของสุภาพบุรุษชายชาติทหาร มียศนามว่า พลทหารปริญญา โหงสูงเนิน ซึ่งได้จากผู้เป็นที่รักไป อย่างปัจจุบันทันด่วน คงเหลือแต่สิ่งที่คงอยู่เพื่อระลึกนึกถึง คือคุณงามความดี ที่ได้สร้างสมไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นอดีตอย่างหาที่สุดมิได้ โอกาสนี้กระผมร้อยโทณพลแจ้งประโคน ขออนุญาตนำเรียนประวัติผู้วายชนเพื่อกรุณาทราบดังต่อไปนี้ พลทหารปริญญาโหม่งสูงเนิน เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ บ้านเลขที่ หนึ่งสองเก้า หมู่ที่สี่ บ้านทะเล ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณพ่อประภาสเพชรสูงเนิน และคุณแม่ศิรินยาโหม่งสูงเนิน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา ป หก จากโรงเรียนบ้านทะเล เสมาประชาสรรค์ตำบลเสมาอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลทหารปริญญาโหม่งสูงเนิน ได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดประบวนราชตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระครูสุนทรคุณวัฒน์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เป็นพระอุปัชฌาย์ ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวด พลทหารปริญญาโหม่งสูงเนิน ได้ขออนุญาตพระอุปัชฌาย์และโยมแม่ เพื่อที่จะบวชเรียนศึกษาพระธรรมวินัย ให้รอบรู้อย่างถ่องแท้ เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินในขณะนั้น และกาลเวลาล่วงไป พระมหากฤติทัศน์ได้ชักชวนสามเณรปริญญาโหม่งสูงเนิน ให้มาเรียนนักธรรมบาลีและชั้นมัธยม ในความอุปถัมภ์ของวัดวัดเกลือใหม่ ได้นำพาสามเณรปริญญาโหม่งสูงเนิน ฝากพระมหาพิชายมปริปุณโญ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโสธรวรารามวรวิหารตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อเพิ่มพูนความรู้ โดยพระมหาพีชายมปริปุณโญ ได้เมตตาให้สามเณรกิติภูมิอูสูงเนินปเรียน ต่อมาเป็นพระมหากิติทัศน์สุรปัญโย ในฐานะเป็นศิษย์ในสำนักวัดโสธรวรารามวรวิหารรุ่นพี่ เพราะมีมาตุภูมิบ้านเกิดเดียวกัน และเป็นพี่น้องที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เยาว์วัย ให้ความเมตตาดูแลแนะนำกัน หลังจากเข้ารับการศึกษาบวชเรียน ได้สร้างความภาคภูมิใจและประสบความสำเร็จ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้น สอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก แข่งขันทักษะทางวิชาการชนะเลิศระดับระดับกลุ่มที่สิบสอง แข่งขันสวดมนต์ชนะเลิศระดับประเทศและอีกมากมาย หลังจากได้บทเรียนจนจบหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นม สาม จากโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดโสธรวรารามวรวิหารตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา สามเณรปริญญาโมงสูงเนิน ได้ขออนุญาตลาสิกขา พร้อมมีจิตอาสาที่เป็นสาธารณกุศล ศรัทธาต่อคณะสงฆ์อำเภอสูงเนิน โดยปวารณาตัว สนองงานคณะสงฆ์ในเพศฆราวาส ในการปกครองดูแลของพระอธิการกิติศักดิ์สุกาโม เจ้าอาวาสวัดบุใหญ่ ตลอดเวลาสองปี จนกระทั่งพลทหารปริญญาโมงสูงเนิน ถึงเวลาเข้ารับการตรวจเลือกเกณฑ์ทหาร ด้วยความที่พลทหารปริญญาโมงสูงเนิน มีจิตใจที่หนักแน่นเด็ดเดี่ยวเสียสละอดทน จึงได้ร้องขอสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และตั้งใจทางการศึกษา พลทหารปริญญาโมงสูงเนิน ได้จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายม หก จากหน่วยบริการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา การรับราชการทหาร พลทหารปริญญาโมงสูงเนิน ได้สมัครเข้ากองประจำการตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นทหารกองประจำการรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่หนึ่ง เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในตำแหน่งพลปืนเล็ก สังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลทหารปริญญาโมงสูงเนิน ได้ออกปฏิบัติราชการสนามด้วยความเสียสละ ระหว่างวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนกองกำลังสุรนารี ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดน สังกัดกองพันทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด หน่วยเฉพาะกิจที่สอง พื้นที่ อำเภอพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมอำเภอพนมพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ พลทหารปริญญาโมงสูงเนิน สถานภาพโสดยังไม่มีครอบครัวแต่อย่างใด ตามประวัติประวัติการรับราชการ พลทหารปริญญาโหม่งสูงเนิน ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละอดทน มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างสูงยิ่ง มีความสามารถเป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชา รวมทั้งเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงาน มีอัธยาศัยไมตรีรักหมู่คณะ รักพี่รักน้อง ให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา และเป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ เป็นผู้มีน้ำใจอันประเสริฐ แม้จะครบกำหนดปลดจากกองประจำการแล้ว แต่ยังคงเสียสละ เลื่อนการปลดจากกองประจำการ และสมัครใจรับราชการต่อ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก ได้ทุ่มเททำงานเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ นับเป็นอเนกอนันต์ บังเกิดความเรียบร้อย เป็นผลดีแก่ทางราชการบ้านเมืองมาโดยลำดับ ในด้านครอบครัว ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นบุตรอย่างดียิ่ง ให้ความห่วงใยคนในครอบครัวตลอดเวลา ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น และเป็นครอบครัวที่มีความสุข เนื่องจากเป็นผู้มีอัธยาศัยร่าเริง สนุกสนาน และมองโลกในแง่ดี นอกจากนี้ พลทหารปริญญาโหม่งสูงเนิน ได้แสดงเจตนารมณ์ในการบริจาคอวัยวะ ตับและไตสองข้าง ต่อสภากาชาดไทย เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในระยะสุดท้ายที่ทุกข์ทรมาน จากการที่อวัยวะสำคัญไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ วิธีรักษาทางการแพทย์ที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยเหล่านี้ คือการปลูกถ่ายอวัยวะใหม่ ด้วยอวัยวะของผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งได้แสดงเจตนารมณ์ในการบริจาคอวัยวะ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นมาปลูกถ่าย ช่วยให้ผู้ป่วยในระยะสุดท้าย มีชีวิตอยู่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวและสังคมต่อไปได้ ถือเป็นบุคคลที่น่ายกย่องชมเชย ต่อการเสียสละในการบริจาคอวัยวะในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง วาระสุดท้ายแห่งชีวิต เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที พลทหารปริญญาโหม่งสูงเนิน ได้ประสบอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ล้มด้วยตัวเอง ศีรษะกระแทกพื้น เลือดข้างในสมอง ได้รับการส่งตัวเข้ารับการรักษาพยาบาล ที่โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา และได้ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา แต่อาการไม่ดีขึ้น และได้จากไปด้วยอาการอันสงบ เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ยังความเศร้าโศกเสียใจ อาลัยอาวรณ์แก่ครอบครัว เป็นอย่างสุดซึ้ง รวมสิริอายุขัยได้ ยี่สิบสาม ปีเศษ หากกรรมใดที่เราท่านทั้งหลาย อาจจะได้เคยประพฤติล่วงเกินต่อผู้วายชน ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีเจตนาหรือหาเจตนามิได้ ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่กันและกัน ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดีที่ผู้วายชน ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดชีวิต ตลอดถึงบุญกุศลที่ครอบครัว และญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณ ของพลทหารปริญญาโหม่งสูงเนินผู้วายชน ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพย์วิมานสุคติสถาน ในสัมปรายภพด้วยเถิด